โอ้โหตลาดแลงระยองนะคะ อ๋อ ละ10 บาทเอง10 บาท10 บาท10 บาท
10 บาทจ้า
กินปะ
เอาไหม
เอาสองอันนะ
จ้าจุ่มไหม จุ่มไหม
มันคืออะไรอ่ะ
น้ำเกลือ
เอาน้ำเกลือไม่เป็นไรค่ะ เอาสองอัน อันนี้ร้อนหรือยัง
เย็นแล้วจนร้อนร้อนจนเย็น
อะไร
เนี่ยได้ไหม
มันแปลว่าไงอ่ะอุ่น
อุ่นอุ่นตลอด
อ๋อตอนนี้ร้อนอยู่เนาะ
จ้าอุ่นอุ่นแล้ว
<laughs> อุ่นจนร้อนร้อนจนเย็น มันแปลว่าไง
เย็นแล้วลมอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
จ้าขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ มันก็ไปตามมาแหละพี่น้องค่ะ
ไม่จะไปขายอีกจ้ะ ได้ตังค์
อยู่ทางไหนอะ อยู่อะไรอะ ทางนี้เหรอ อืม กระเป๋าก็คือของบ้านๆเฮาแหละพี่น้อง อือฮึ อือฮึ อืม ก็แตกต่างกันกับบ้านเฮาดอก ราคา อันละ60อันนี้แกะแล้ว มีพูดเจ้าหนึ่งอาหารทะเล พูดเจ้าหนึ่งอาหารทะเลฟังทาง ก็เดินเดินไป ตลาดกลาง เอ้ยไม่ใช่ตลาดช่างกลาง ดูดิมีตาช่างกลางด้วยนะ เออ ซื้อของเรามาชั่งตรงนี้ก็ได้ โอเคเลยแหละ อันนี้กองละ100อ่ะ50โลละ190โอ้ขายดีอะขายหมดอ่ะ โอ้บ่แม่น หนูเลี้ยวมาไกลๆหนูนึกว่า อาหารทะเลอาหาร น้ำจืดตัวนี้ น้ำจืด ปลาน้ำจืด อันนี้ ปลาทะเลอยู่นี่ ปลาอิหยังบ่รู้ ฮะ เอ้า ยังขาย250อยู่ ขาย250อยู่ ข้าวก่ำก็มี ข้าวก่ำ ฮะ <laughs> อันนี้คือหยังเนี่ย เนื้อปลาหยัง
ดูก่อน
อันนี้นี่หมึกกระดอง โอ้นี่สดๆเลย อืม แล้วพี่อันนี้โลเท่าไหร่พี่
25เหมือนกันจ้ะ
250
จ้ะ
ก็25อ๋อ อันนี้
200จ้ะ 200จ้ะ
อันนี้
อันนี้โลนึงจ้ะ
อันนี้
ตายยังตาย ตายแล้วจ้ะ
ปล่อยพิษออกมาแล้วนะ อันนี้เขาเรียกหมึกกระดองไหม
หมึกกระดองจ้ะ
แล้วหมึกหอมเป็นยังไงอะพี่
หมึกหอมเนี่ยจ้ะ
นี่เหรอหมึกหอม
จ้ะอันนี้จะสดลองแล้วก็มีสดกว่าด้านนู้นมีนะ
เหรอ
อันนู้นเขาจะสดกว่า
อ๋อด้านนู้นจะสดกว่าอ๋ออ่ะถ้าหมึกหอมเนี่ยมันไม่มีกระดองใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับคือมันจะนิ่มกว่ากันข้างหลังมันจะนิ่ม จะนิ่มกว่ากันนะนั้นจะแข็ง
ค่ะโอเค
แล้วก็อันนี้มันกระเป๋าหมึกสา
ตรงนั้นเหรอสด
นั้นจะสดกว่า
ขอบคุณค่ะ อ
ไปจ้าสืดๆเลยค่ะ
ม อืม อันนี้หมึกหอมเหรอพี่
อันนี้หมึกหอมค่ะ หอมหมดเลยหมึกกล้วยหมดแล้ว
อืม
อันนี้350ค่ะ มีไซส์เล็กที่320สดๆเลยค่ะ เรือเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้า
ไม่เดี๋ยว
ย่างบ่ต้องหมักเครื่องเลยจ้านี่ไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็ย่างได้เลย
โอเคค่ะ โอ้ยอันนี้มาจากขอนแก่นนะ
จ้ะใกล้ๆกันละ
มาอยู่โดนเราติอยู่ระยองนี่
อยู่20 กว่าปีจ้ะอยู่แต่เป็นสาวจนลูกใหญ่ลูกได้21
โอ้โห
ปีแล้ว
มาได้ผัวอยู่พี่เลยวันเถอะดีเนาะ อยากมาอยู่ทางนี้ให้ บรรยากาศมันดีให้
ไปกลับไปอยู่บ้านได้2 ปีบ่ลึงแหมผัดลึงทางนี้ก็แนวกินมันหาง่าย
เออ แม่นเนาะ
มันหาง่ายเฮา
เออ
ซื้อเขาเจ็บป่วยหยังโรงพยาบาลก็อยู่ใกล้จังซี่นะ
เออ
หาง่าย
อยู่อำเภอหยังบ้านนี่
ได้หยัง อยู่อำเภอเมืองค่ะหนองบัวลำภูอยู่อำเภอเมือง
อ๋อ เพิ่นอยู่หนองบัวลำภู
ถ้าอยากกินหมึกสดต้องมาร้านนี้เด้อ
จ้ะ
อัน
ร้านอื่นบ่รับรองเด้
หมึกกล้วยแดงๆจั่งซั้นนั่นเราเอามาคั่วซะก่อนได้บ่
มันบ่สด
ร้านเดียวกันบ่
บ่จ้ะ
ติอ๋อเพิ่นแนะนำมานี่
บ่บ่อยากให้กินปานใดค่ะมันบ่
จ้ะ
บ่ เอาแช่น้ำแข็งไว้ก็บ่ทนบ่
มันบ่แซ่บแหม
จ้ะ
<laughs> คันบอก
เพิ่นอันนั้น
คันเราก็เว้าตามความจริงเราก็บ่ได้ตั๋วเนาะมันบ่แซ่บนี่
จ้ะ อืมจ้ะ โอ๊ยอยากกินเดี๋ยวนี้ให้นี่ อยากไปลวก
คันเจ้าเอาไปย่างเด้อเจ้าล้างแค่น้ำเปล่า
เออ
ยามย่างหงายจั่งซี้ก่อนเด้อเพราะว่ามันไข่มัน
สิไรนี่
สิติดแนวย่างแหม้
โอๆๆจ้ะจ้ะ
เอาทางนี้ก่อน ล้างน้ำเปล่าแล้วก็ย่างโลดตำน้ำจิ้มซีฟูดโอ๊ยแซ่บคัก
อยากอัน อยากลวกอะนะ ย่างบ่ไหวดอก
ข้อยส่งเมือบ้านเทื่อ10โลคือกันเดะ
เออ
ส่งไปให้แม่กิน
เออดีเนาะ
จ้ะ
โอ๊ยอยากมาอยู่ทางนี้เดะ
<laughs> หนูมาอยู่จนลูกหนู21ปีอะมาอยู่แต่เป็นสาว
เออ ดีๆ ขอนแก่นขอนแก่นเขื่อนอุบลรัตน์ก็ใกล้ๆกันนั่นล่ะ
ใกล้ๆกันจ้ะ
อา
ใกล้ๆกัน
420
โอ้มาพ้อ
เอาอันนี้มันแม่นฝา
คนอีสานคือกันพี่น้องคะ คนอีสานคือกัน อื้อฮือ เพิ่นเฮ็ดให้สดๆเลยนะคะผัดเผ็ดหมูป่า